วันนี้เราจะมาทอดไข่เจียวกัน ผม ใช้ไข่3ใบ ไข่ผสมแผงละ90 บาท เล็กๆแต่ก็ได้อยู่ประหยัด นี่ส่วนผสมก็ใครชอบก็ทำได้ใส่พริก สด หอมแดง แค่นั้นเอง เทไป แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก ตีให้เข้ากันให้มันเป็นฟองหน่อยนะครับ แต่ทุกคนก็ทำเป็นแหละแต่อยากทำให้ดู เดี๋ยวเราจะมาทอดกัน กระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันไปผมไม่ใส่น้ำมันเยอะหรอก มันเปลือง เพราะเรากินเอง เดี๋ยวรอนิดนึง นี่ครับ เทลงไปเลย ผมก็ชอบทอดแบบของผมใครทอดแบบไหนก็แบบอย่างมันเลยเนาะ ทอดให้ดูเฉยๆไข่เจียวอะไรเนี่ยพริกสดซอย หอมแดง จริงๆแล้วใส่กระเทียมก็ดีนะแต่กระเทียมมันหมด ต้องกิน ก็พอกินเรากินเอง ทุกคนไปทำดูได้ถ้าชอบเผ็ดๆก็ใส่พริกไป มีต้นหอมก็ดีนะ อันนี้น้ำปลาผมใส่ไปแล้วผง รสดี ประมาณนั้น น่ากินนะครับหอมเชียว ใครหิวตอนเช้าวันนี้ก็กินเลยตอนเช้ากลางวันเย็น กินได้หมด เอาสีประมาณนี้ ไม่ไหม้เกินไป กินกับข้าวร้อนๆซอสแม็กกี้เสียหน่อยนึง ก็ถ้าจะดี ผมชอบประมาณนี้ครับ กดติดตามกดไลค์กันนะครับ ขอบคุณครับที่ชม เป็นแรงใจหน่อย